เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Doors นะครับผมกับใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่นด่าน Doors นะครับผมซึ่งเราจะมาดูนะว่าผมจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมซึ่งการเล่นของผมนั้นผมจะแบ่งไว้หลาย part อยู่เพราะว่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะสามารถถึงด่านหนึ่งร้อยได้ภายในเอ่อ อี พี สอง อี พี นี้หรอกนะครับผมก็คือจะทำไปเรื่อยๆนะครับผมเป้าหมายของผมก็คือคลิปนี้จะจบตอนเมื่อผมผ่านด่านห้าสิบนะครับผมถ้าสมมติผมไปตายด่านห้าสิบขึ้นเงี้ยผมก็จะตัดจบไปเลยแต่ถ้าผมตายต่ำกว่านั้นก็ผมก็จะอัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจตัวเองนะก็ตามนี้นะก็ตอนนี้ผมก็เล่นกับฝรั่งนะผมอันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมแต่อย่างใดนะครับเอาละทุกคนก็จะเห็นว่าผมนั้นเล่นกับฝรั่งใช่ไหมครับก็ชายคนนี้ก็จะพาผมแบกไปได้ไกลมากนะครับผมซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเขามากเลยนะครับผมขอสปอยล่วงหน้านิดนึงนะครับซึ่งในระหว่างทางที่ผมเดินกับเขาแล้วทุกคนก็ได้รับชมอยู่นี่ก็ผมก็จะมีการสนทนากับเขาเป็นบางช่วงนะผมเพราะว่าผมก็ค่อนข้างพูดเขียนภาษาอังกฤษเป็นอยู่นิดนึงนะครับผมก็พอคุยได้เขาฝรั่งคนนี้ก็คงคิดว่าผมเล่นไม่เป็นนะผมเขาก็แนะนำอะไรหลายอย่างเลยเออเขากลัวเลยเขาก็ไม่รู้เขาบอกให้ผมรอตลอดเวลาคือซึ่งการที่เหตุผลที่เขาบอกอย่างนี้นะครับมันมีเหตุผลจำเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งถ้าอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงอยากให้ผมรอรอฟังคำอธิบายจากท้ายคลิปได้เลยนะครับผมอ่าละเมื่อกี้เขาก็เจอทิโมตี้นะครับทิโมตี้ก็คือแมงมุมนะครับที่แอบอยู่ในตามลิ้นชักของเกมนี้นะครับซึ่งมันก็มีโอกาสเจอค่อนข้างจะน้อยมากซึ่งมันการเจอของมันนี่ทำให้ผมค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็แบบโอ้โหดุงตุ้งแช่เลยคือไอคนนี้ก็ฝรั่งคนนี้เขาก็ยังบอกนะว่าคือผมก็ผมก็แบบว่าทำทำเป็นไม่รู้เรื่องเขาเขาบอกว่ามันคือแมงมุมเออจริงๆแล้วคนทั่วไปคนผู้ชมที่กำลังดูอยู่เนี่ยก็สามารถเจอทิโมตี้ได้นะครับก็แค่ว่าเปิดสุ่มเกะนะผมว่าสุ่มเป็นชักว่าจะโชคดีไหมนะว่าจะเจอทิโมตี้หรือเปล่านะครับอ่าซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากถ้าเจอตัวนี้นะมันทำให้ผมแบบตอนแรกไม่กลัวอะไรหรอกนะพอเจอมันปุ๊บโอ้โหความกลัวนี่พุ่งพล่านอยู่ที่เลเวลเก้าสิบเก้านะผมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยไอทิโมตี้นะครับซึ่งก็ในระหว่าง นี่ผมกำลังก็เปิดประตูไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็เข้าห้องอื่นๆ แล้วก็ฟาร์มของนะครับ คือสิ่งที่ผมต้องการคือวิตามินนะครับ ก็คือขวดที่อยู่ในช่องเลขที่สองเนี่ย เห็นไหมครับ นั่นแหละ ซึ่งมันมันมีข้อดีก็หลายคนน่าจะรู้นะ ใครที่ไม่รู้ผมขออธิบายเพิ่มเติมมันนะครับผมว่ามันจะช่วยเพิ่มเลือดนะครับผม แล้วก็ช่วยเพิ่มความเร็วในการวิ่งหลายเท่าตัวนะครับ ก็คือวิ่งเร็วพอที่จะสามารถหนีเอ่อไอตัวตาบอดนั่นเลยในด่านห้าสิบนะครับผม ไอตัวบอสตอนนั้นนะครับผม แต่ก็ยังเร็วไม่พอที่จะหนีลัสกับแอมบิสนะครับผม แอมบิสหรือแอมบูสนี่แหละนะครับ ผมอ่านถูกอ่านถูกหรือผิดยังไงก็ขอโทษด้วยกันนะครับผม เอาละนะครับผม ทุกคนจะสังเกตว่าเริ่มมีลูกตาตามกำแพงนะครับ สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะ อันนี้สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะครับผม ถ้าเจอลูกตาลูกตาตามกำแพงเนี้ย ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราใกล้ถึงห้องที่มีซีกอาศัยแอบอยู่อาศัยอยู่ในนั้นแล้วนะครับผม ลูกตาพวกนี้เราจ้องมองไม่เกิดผลอะไรกับเรานะครับผม ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ตามนี้นะ นั่นแหละ ทุกคนก็ทุกคนก็จะได้เห็นถึงความมันของซีกแล้วนะครับ ว่ามันมันแค่ไหนนะครับ โอเคนะผมก็สามารถรอดจากซีกได้แล้วนะครับผม ซึ่งด่านต่อไปก็น่าจะใกล้ถึงไอตัวบอสตอนนั้นแล้วผมลืมนะว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับสำหรับใครที่จำชื่อมาได้นะผมก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับผม ซึ่งในระหว่างนี้ผมก็จะหาสมุดนะผมเพื่อมันเป็นสัญลักษณ์บอกนะว่าตัวเลขไหนนั้นมันมีโค้ดโค้ดมันนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อะไรพวกนี้นะผมก็จะมีโค้ดบอกอยู่นะครับเป็นเลขอะไรนะครับ ซึ่งก็ คือมันก็สำหรับผมนะมันยากอยู่นะเพราะว่ามันต้องคอยฟังเสียงว่าไอไอตัวนั่นมันมันชื่ออะไรไม่รู้นะมันจะเดินมาตอนไหนนะครับคือเล่นในคอมเล่นในคอมแบบใส่หูฟังมันจะฟังมันจะฟังง่ายเพราะว่ามันแยกออกไงว่าซ้ายคือขวา แต่อันนี้ผมเล่นโทรศัพท์แล้วมันไม่ผมไม่มีหูฟังเลยก็เลยฟังไม่รู้เรื่องว่ามันเดินมาจากทางไหนนะครับ ซึ่งก็ผมก็มีโอกาสตายค่อนข้างสูงมากซึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังดูเนี่ยผมก็ ในตัวผมตอนนั้นก็คงจะระแวงมากเลยเพราะว่า คือเสียงเดินมันมันอยู่ใกล้ๆจริงๆมันมันมันเสียงดังเพราะผมเปิดเสียงดังไง นะ ก็ตามนั้นนะครับผมซึ่งผมก็ คือผมโชคดีที่มีฝรั่งมาแบกนะครับผมถ้าไม่มีเขานี่คือผมตายแล้วนะครับ คือพวกเอ่อโค้ดส่วนใหญ่ที่ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยฝรั่งเขาส่วนใหญ่เขาเป็นคนหานะครับผมคือไม่ใช่ผมหรอก ก็คือแบบต้องขอบคุณเขาจริงๆเลยชายคนนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับผม นี่แหละนะครับผมนี่คือครั้งแรกของผมที่ผมผ่านไปถึงด่านห้าสิบเอ็ดได้แล้วนะครับผมซึ่งถ้าไม่มีเขานี่ผมก็คงไม่ผ่านหรอก เออคือแบบว่า โอ้ผมแบบตื่นเต้นนะคือที่ได้ผ่านละคือมันอัดอั้นมานานคือเล่นมาหลายร้อยรอบแล้วก็ยังไม่ยอมผ่านที่ แต่ผมเล่นมาสิบแปดรอบแล้วก็ตายทุกรอบเลยผมส่วนใหญ่ก็จะตายกับด่านนี้ หรือไม่ก็ตายไอตัวฮอนนะครับผมที่ที่มันชื่อว่าฮอลนะครับ H A L T นะครับ เออผมขี้เกียจใช้สำเนียงภาษาอังกฤษละเรียกฮอนเรียกฮอนเลยแล้วกันนะ <laughs> เออ คือขี้เกียจพูดไงทุกคน เออ ตามนี้นะ ก็คือในระหว่างด่านพวกนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ไม่มีอะไรมากผมก็คือ ผมก็เปิดประตู อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีฉากหนึ่งที่ ผมเคยบอกไว้ต้นคลิปว่าการรอนั่นคือสิ่งที่จำเป็นนะครับผม ซึ่งถ้าอยากรู้ก็ นั่นแหละ ทุกคนจะ ผมจะให้ภาพมันอธิบายนะครับว่าทำไมนะครับ ผมจะไม่อธิบายเองนะครับผม ซึ่งผมก็ตายโดยฮิตนะครับผม ไอตัวฮิตเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ในตู้นะครับผม ถ้าเราอยู่ในตู้นานๆมันก็จะถีบผมออกมาเลยนะครับ แต่ด้วยความเลือดเหลือน้อยไงทุกคน ถีบจนตายเลยนะครับผม เอาล่ะก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Doors นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามใน อี พี สองนะครับผม ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยเลยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ได้ถึงสองร้อยซับเลยนะครับ ส่วนกดไลค์คลิปนี้ผมขอสิบไลค์แล้วกันนะครับผม ถ้าถึงนะครับ